ในส่วนของการวิเคราะห์ตัวเลขจาก Dashboard นะคะ จากความเห็นนะคะ กิจการไม่มีเจ้าหนี้เลย มองดูอาจจะดีนะคะ แต่เห็นว่าในส่วนของกิจการที่ไม่มีเจ้าหนี้อะค่ะ ไม่สามารถกิจการนะคะ ไม่สามารถเติบโตได้ ควรที่จะมีเจ้าหนี้เพื่อเป็นเครดิตให้กิจการ มีการกู้ยืมเงินธนาคาร เพื่อการนำมาขยายธุรกิจต่อไป และควรขอเครดิตจากเจ้าหนี้เพื่อบริหารเงินสดของกิจการให้มีสภาพคล่องมากขึ้นนะคะ ในส่วนของบัญชีลูกหนี้ เกิน หนึ่งถึงสามสิบ วัน เดิมทีเราก็ให้เครดิตของลูกหนี้ประมาณ หนึ่งถึงสามสิบ วันอยู่แล้ว ตรงนี้ เงินจากลูกหนี้ตรงนี้บริษัทสามารถทำได้ดีเลยล่ะค่ะ ในส่วนของภาพรวมนะคะ ตรงนี้จะมีภาพรวมตั้งแต่เดือน หนึ่ง ถึงเดือน สิบ ค่ะ ว่ามีรายได้เท่าไหร่ มีค่าใช้จ่ายรวมเท่าไหร่ สรุปภาพรวมตรงนี้นะคะ คือการนำเอารายได้และค่าใช้จ่ายมาเปรียบเทียบกันค่ะ ในแต่ละเดือน ยอดเงิน ตรงนี้เป็นยอดเงินในบัญชีธนาคารนะคะ สำหรับการวิเคราะห์ตัวเลขจาก Dashboard ก็เสร็จสิ้นเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ